ฟิบ โอเคฮะสวัสดีทุกคนนะครับผมน้อง Ant OTH Video Record อยู่กันในเกม RE 5 อีกครั้งหนึ่งครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับคุณน้ำพุจาก Lightkung Channel ครั้งนะฮะไปเราไปต่อกันใน chapter ที่2กดผิด <laughs> มือลั่น
เอา เอาไปสิแล้ว
<laughs> ป่าไม่ใช่มือผมลั่นไปโดนไอ้ปุ่มของ Steam โอเค
อืมอืม
ตอนนี้เรามี
อืม
Scorpion 1 EA ฮะข้างล่างผมมีโอ้โหข้างล่างผมมีปืนบานเลย
เอานี่ไป อืมเราไปเล่นอยู่นะ
โอเคขณะนี้ผมเอง คุณพูดรู้อะไรไหมผมว่าผมไปอัพปืนเก่าดีกว่า <laughs> ปืนใหม่ไม่เป็นไรไม่ต้องอัพเราเล่นแบบอินดี้สดๆใหม่ๆตัง
อืม เล่นปืนไปก่อน
เรามีแค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้น SIG P226 นี่แหละที่ต้องการ
เอ๊ะใช้เลยดีวะ
อัพ firepower ก่อนดีกว่าขนาดนี้
เอา
firepower ด่วนต้องการ firepower เยอะๆ มันจะได้สมกันได้ชื่อว่าปืนฆ่าช้าง
ปืนฆ่าช้างเลยอ่ะ
มันไม่ได้ชื่อว่า Elephant Killer เหมือนกับในภาค6นะแต่ก็เอาเถอะ <laughs> ลูกโม
เอาอันไหนดีวะเอา
ลูกโมผมยังไม่ถึงไหนเหมือนกันเลย
เออช่างมันแล้วกันเอาไปแบบนี้แหละ
เอางี้แล้วกันเนาะเพราะคำอินดี้ผมเอา SIG มาเลยแล้วกันนะ SIG P226 นี่แหละแต่ว่าเป็นปืนที่ยังไม่อัพไม่เป็นไรถือว่าทอนกันไป
ก็ เปลี่ยนเป็นพกนะเปลี่ยนเป็นพก
ใช่ผมแค่เปลี่ยนปืนพกเฉยๆให้มันเข้ากันกับสถานการณ์
อืม
ผมยังไม่ได้ซื้อไอ้นี่เลยซาลาฟิก้า M93R เลย
อืม
แต่ไม่เป็นไร
บอกก็มา
เอ้ยเดี๋ยวผมลืมไปว่าเลือดผมลดนี่หว่าผมต้องเอา herb ไปอีกสักอันหนึ่งเผื่อไว้ เอาเออพกแดงขาวพกแดง <laughs> จะพูดว่าอะไรวะ
อืม
<laughs> พกแดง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 เออเขียวแดงเออโถ
เออ
RGB บ้าจริง
RGB
จะพูดว่า RGB ไปแล้วแย่จริงเมื่อกี้ ลิ้นมันพันกันลิ้นมันสับสน
แต่อย่างดีที่เป็น RGB ดีกว่าเป็นอย่างอื่น
เอานะเคิร์กผมติดหนี้คุณเดี๋ยวค่อยขอบคุณผมอีกทีหนึ่งคริสเทว่ามันก็ถึงเวลาสำหรับทีมอัลฟาเข้าไปแล้วไปที่ตำแหน่งที่เขาซื้อขายกันรับทราบ แต่ผมกำลังนำหน้าไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าขอให้โชคดี กุดลักกันเหรอ
อืม
รู้สึกเหมือนโชคเริ่มไม่ดีแล้วพอเขาบอกไง
เอ้ยอ้าวเฮ้ย
อ้าว คุณภูได้กระโดดดิ่งพระสุธาไปข้างล่างแล้ว
ลืมไปไม่มีเตะไม่มีเตะกล่องเหมือนภาคหก
คุณภูกดแล้ว F แล้วไปเลย
อืม
<laughs> พุ่งลงไปข้างล่างพุ่งหลาไปแล้ว ข้างล่างมีของใช่ไหมผมจำไม่ผิด
เอออยู่ฝั่งตรงนี้ไม่มี
พอดีผมจำไม่ได้แล้วฮะจริงๆอ๋ออยู่ฝั่งหนึ่งโอเค สงสัยผมชินกับ Mercenary เยอะไป ขออภัยทุกคนนะถ้าผมหันเมาส์เร็วนิดนึงพอดีผม sensitivity มันสูงมาก หรือว่าผมต้องขอปรับใหม่นิดนึงมั้งเนี่ย
ปรับ ปรับก่อนไหมปรับก่อนก็ได้
เดี๋ยวผมไปยืนหน้าประตูก่อนแป๊บนึงก็เดินไปถึงหน้าประตูก่อน
ไปยืนปรับหน้าประตูก็ได้เดี๋ยวรอ
คุณพูดไปเก็บของล่างหน่อย โอเค
เก็บได้ก่อนละ เอ๊ะเดี๋ยวนะสงสัยว่ะ
option อุ้ย โอ้
รู้ได้ว่ะ
ผมปรับ reaction on ไงคุณพู <laughs> มันเลยได้เลยโดนกันได้
อ๋อรู้เรื่องเลยโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
เพื่อความสมจริงไงคุณรู้เพื่อความสมจริง
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ที่ไม่ใช่การเล่นละคร Mouse sensitivity 4เหรอ เหลือ2ได้ไหมลองดูดิมันจะช้าเลยไปหรือเปล่ารอบนี้
เป็นไงได้เรื่องไหม
อุ้ย โอ้โห ก็เกือบเฉยแต่ก็ได้อยู่
งั้นก็ปรับขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้
เอ๊ะแป๊บนึงผมขอลองดูหน่อยดิว่าผมใช้จอยได้ไหมขอแป๊บนึงนะ
ลองดูลองดู
ลองต่อจอยว่าจอยใช้ได้ไหม เอ้ย จอยใช้ได้ด้วยเยี่ยม เอ้ย ผมเล่นจอยดีกว่า แต่ถามว่าจอยถนัดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันไม่ใช่ปุ่ม PlayStation มันเป็นปุ่ม Xbox <laughs>
ผมเอ็กบอก
ผมใช้จอยเพย์เล่นไงคุณผู้แล้วมันเป็นปุ่ม Xbox
อะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะ
โอเค
เดี๋ยวผมแก้ปัญหาโอ้ย come on เฉยเลยบริษัทกับตันเดชันอยู่นี่เส้นทางก็โดนบล็อก เคิร์กตีนไหม ตอนนั้นเขากำลังเถียงกันแล้วฮะ ผมขอเล่นด้วยนี่แล้วกันนะ
ไม่มีสัญญาณ
เพราะผมเล่นด้วยจอยจะถนัดมากกว่า โอเค แต่ผมต้องจำปุ่มนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวผมกดผิดแล้ว <laughs> กดขัดผิด cutscene
จำปุ่มไม่ได้จำปุ่มไม่ได้
โอเค ฟึก
เอ้ยถีบประตูเข้าไป
โอเค เดี๋ยวดูซิ บันไดมันพังอ่ะ ต้องใช้2คนในการจะไปรอบๆ โอเค ตากล้องขึ้นไปบนแล้วฟิว
ขึ้นไป
มีอะไร มีแก้จุน
กุญแจ
กุญแจ ขอบคุณนะที่แก้ ยังดีที่คุณภูแก้ให้ นั่นใครอ่ะ เขากำลังต่อย เอ้ย คุณภูผมกำลังเห็นเขากำลัง ซ้อมดาบ
มีคอไหม
เขากำลังซ้อมดาบกันอยู่
ไป เอาเหรอ
เนี่ย ต่อยมวย ต่อยมวยใช่ไหม ยิงนัดหนึ่งได้ไหม ยิงได้ <laughs> เอายิงได้
อะไรวะนั่น
เราโจมตีข้าศึก มันอะไร มันตัวอะไร มีปัญหาแล้ว สถานการณ์ backup ด่วน บ้าจริง ช่วยด้วย มองไม่เห็น กัปตัน เกิดอะไรขึ้น เห็นข้าศึกไหม ไม่นี่มันอะไรอ่ะ ไอ้บ้าจริงเสือสัตว์ประหลาดนี่ สัตว์ประหลาดอะไร ทีมอัลฟาได้ไหม ทีมอัลฟา ดิแชน ได้ไหม ดิแชน
เฮ้ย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  เฮ้ยมีคนโดนลากแล้ว
คนตัวลากไปแล้ววัด อุ๊ย มีคนมา ขณะนี้ ล็อกคอ ดึงคอ1 EA เดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกัน ผมขอลองเล่นจอยดูก่อนนะ chapter นี้ ถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนกลับไปเป็นเมาส์ พอดีผมรู้สึก
ไอ้มันร้องอะไรวะใครเป็นหรอวะ
มันเขาบอกว่า
ปวดท้องเหรอ
เอาพาไลท์ผมหน่อยเอ้ยไม่ใช่อยู่คือ
เฮ้ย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 
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หันหลังมาเจอจ้าเอ๋เฉยเลยเมื่อกี้บ้าจริงเอาไปเลยจ้วง1 EA โอ้โถเมื่อกี้คนเขากำลัง
อะไรวะ
เมื่อกี้คนเขากำลังแบบดูรอบๆอยู่หันหลังปุ๊บอ้าวจ้าเอ๋เธอเป็นใครแล้วก็โดนเต็มหน้าเลย ไป
เรียบร้อยเลย
จ๊อบไปแล้วคุณภูเก็บอันนี้ครบแล้วใช่ไหมไอเหรียญ BSA อ่ะ
เออน่าจะครบแล้วมั้งจำไม่ได้แล้ว
โอเค ตอนนั้นผมเรียกคุณเพชรแนะนำทางให้ผมไง ว่าอะไรอยู่ไหนบ้าง ผมเป็นเหมือนเด็กใหม่
ไอ้มันร้องอะไรวะ เออมาโดดมา
มันมาเต็มเลยคุณภูข้างล่างนั้น
โอ๊ยโอ้โหแม่ง
อุ้ยโดนแล้ว1 EA เมื่อกี้
เหวี่ยงอาวุธพร้อมกัน
เขาเรียกว่าแลกเลือดแลกเลือด
แลกกันคนละเชือกคนละเชือกหนึ่ง
ไม่ต้องกลัวเลือดคุณคิดกับเชว่าไม่ลดอยู่แล้ว เพราะว่าที่
นี่ขนาดว่าใส่
ลดก็
ไอ้
ฮะ
melee vest มาแล้วนี่มันยังนี่ไงช็อตแม่งเลย
ยังเข้าหนักเลยไม่ต้องกลัวคุณภูถ้าเล่นใน professional หนักกว่านี้อีก
มาดิ จะปีนนะ
อือฮึ โอเค
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
เปลี่ยนมาปิ้วกระเด็น ลงไหมล่วงโอเค แจ๋ว ปั๊มปั๊มคนพูดเป็น melee specialist ฮะเพราะไม่ต้องกลัว ได้มาหมาย <laughs> นี่พูดไปขาดคำเลย
ช้าไปนิดนึงช้าไปนิดนึง
คุณพูดให้ผมพูดขาดคำก่อนก็ได้นะเมื่อกี้
ช้าไปนิดช้าไปนิดเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
เออเตะหน้าให้1 EA
โอเคระเบิดเพลิง
โอเค ไปเราต้องเดินไปไหนนะลืมละ ไปล็อกจากด้านไหนโอเค อืม ปั๊มปั๊มปะลำอ้อนี่ประตูนี้
เปิดเลย
เยี่ยม กระสุนลูกซอง
โอ้ ลูกซองฮะ
เยี่ยมเลยฮะมา ปั๊ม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  แถวนี้มันมีอะไรไหม มีสเปรย์พยาบาล
มีตัง เยี่ยม
มันไม่เหมือนภาคหกนะเพราะภาคหกคือเราเก็บก็ได้ทั้งคู่ แต่ถ้าเก็บได้ทั้งคู่ก็จะโกงนิดนึงก็คือของยังไงก็เก็บไม่พอ
เอ๊ะเฮ้ย
อ้าวอ้าว ช็อตเขาแล้วก็โดดลงล่าง
กระโดดลงมาเฉยเลย เออ
คุณพุไม่บอกผมเลยว่าคุณพุจะ tactical retreat เมื่อกี้
ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าจะทำ
ไม่รู้ตัวว่าจะทำซะด้วยโอ้โหอะไรกันนะเนี่ย
ข้างบนไปของเลยไหม
ถ้ามันเหมือนจะขอเวลาดูอีกแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยกดผิด
เฮอร์รี่คุณภูบอกเฮอร์รี่กับผม ผมเองเป็นคนไม่รีบร้อนคุณน้ำพุผมเป็นคนที่ใจเย็น
เดี๋ยวไปเอาลูกซองก็ยัง
ๆลูกซองอยู่ข้างหน้าใช่เหรอคุณน้ำพุเอาเหรียญนี้ยังอะเหรียญ BSA เนี่ย
ไหนด่านนี้น่าจะเอาไปแล้วนะ
เอาหมดแล้วใช่ปะ
น่าด่านแรกๆน่าจะเอาไปหมดแล้ว
โอเคงั้นผมยิงไปเลยแล้วกัน ยิงอาจจะได้ทั้งคู่ก็ได้มั้งถ้าจะไม่ผิด
น่าจะได้คู่แหละแล้วสรุปแล้วเอาลูกซองไปยัง
อยู่ข้างหน้าถ้าผมจะไม่ผิดนะ
อ๋ออยู่ข้างหน้าเลยโอเค เอ้ย
เออเตะประตูนี่เอมาดูซิโอ ใครอ่ะ ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยฉันทีมีคนข่มขืน ช่วยด้วย
อืม
เราควรช่วยเขาดีปะ รู้สึก รู้สึกเหมือนไม่ควรช่วยอะไรเหมือนเขาจะเข้าไปอาจจะมีอะไรกันด้านในหรือเปล่า
ก็ไม่รู้อ่ะมันต้องคนไปช่วยป่ะ
เนี่ยคนพูดอิตาชะ เอาของเต็มวัด
อืม เอาเนี่ยมา
อะไรเต็ม ระเบิดมือ เอาไปเอ้ย
อืมเก็บไป
งั้นเราแบ่งเพื่อความนี่แล้วกันเนาะเราแบ่งเพื่อความอินดี้เอาอันนี้ไป เราจะได้มี RGB คนละอัน
อืม
มาอิตาชะได้มาแล้วขนาดนี้ เออเล่นด้วยจอยค่อยกดเปลี่ยนปืนถนัดหน่อย เล่นด้วยเมาส์คีย์บอร์ดพอดีผมจำไม่ได้ว่าปืนอุปกรณ์ผมอยู่เลขไหนบางทีลืมเช็ค โอเคพอดีผมเล่นด้วยจอยเยอะไปนิดนึงตอนผมเล่นในเครื่อง PS4 อ้าว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เอาตัวด้วยเพราะเขาอาจกำลังอยู่เพราะมันอยู่แถวนี้ก็ได้ อืม นี่เขาแตะอ่างขี้กันได้เลยเหรอ คุณเป็นอะไรไหม
ดูกล้ามแขน
ดูนะอุ๊ยมีจับ
โอ้โห
ทำไมปากกว้างขนาดนี้คริส ไม่น่าเชื่อเราเจอสตรีปากกว้าง แม่
แหม
โอ้โหแล้วไม่เป็นอะไรได้ยังไง กระเด็นไปนู่นแล้วไปด้านหลังไปด้านหลัง
ไปไหนละ เฮ้ยอ้าวกูกดผิด
อ้าวคน ผู้ส่งให้ผมเฉยเลย เอออ้าว หลังมา what the
เฮ้ยเฮ้ย
มาอีกแล้วมาทำไมให้อายบ้านนาและพี่น้องเออเข้าหน้าไปหนึ่ง EA what the เอาอะไรอ้าว what the
นี่ยับแม่งหนึ่งทีเลย
เออเพราะว่า damage มาจากเราโดนกันเองนี่แหละ
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ damage โดนกันเองนะหมายถึงว่าเรากระเด็นกันเองเพราะว่าเราโดนกันเองนี่แหละ what the
ไปเลย
grenade get out of there เอาลูกซองไปนี่อิตาชะนะเฮ้ย อิตาชะไม่ลงได้ไงเออนี่
เรียบร้อย
แม่วันนี้เขามีสร้อยสร้อยด้วยโอ้มีสร้อยเยี่ยมมาก
ราคาดีราคาดี อ้ออันนี้ลูกซอง
ราคาดีราคางามกระสุนลูกซองโอเคคุณภูมิไม่ได้ไม่มีลูกซอง
โอ้โหแม่ง เอานี่ไหม
ผมว่าผมรู้สึกเหมือนของมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
เฮ้ย
อุ้ยเอ้า what the
ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
มันมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงอะไรคุณภูมิเลยทีเดียวไม่แต่น้อย เดี๋ยวนะ ผมให้ของอะไรไม่ค่อยได้เลยเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคอ่ะระเบิดเอาขึ้นไปฮะ
เออแท่ง
เดี๋ยวเอาแล้วผมถือปืนนี้ทำไมเนี่ยเดี๋ยว รับทราบทำการกำลังเสริมใช่ไหมไปเตะหน้าหนึ่ง EA หน้าหงายแล้วก็ จ้วงซ้ำให้ด้วย
อืม
โอเคแก๊ก ดึงขาหลัง
เฮ้ย
โอ้ what the รัวเข้าไปแล้วขนาดนี้ขนาดนี้รัวเข้าไปยังไงก็โดน
อืม ไปช็อต
แก๊ก ดึงคันหลังโอเคไป
ช็อตให้หมด
แหมบอกได้เลยว่าเป็นการเรียกว่านะ electric massage ใช่ไหม
เออ electrotherapy
Electrotherapy เลยเหรอ
<laughs>
แม่บำบัด บำบัดไฟฟ้า
บำบัดด้วยกระแสไฟ
โอ้จะอะไรจะอินดี้ขนาดนั้น ไปเรามีกล่องตัวนี้อีก2กล่องขนาดนี้เราเองก็ต้องกดเปิดอย่างนี้เอชิป ปืนพก
อ๋อโอเค
มีนี่ด้วยเยี่ยมเลย จะว่าไปแล้วคุณภูเคยเล่นถึง
อืม
professional ไหม
เออเคยครั้งหนึ่งแต่ว่าเล่นแล้วรู้สึกไม่ค่อย enjoy ก็เลยไม่ไปต่อ
ไม่ไปต่ออ๋อโอเค เข้าใจได้เข้าใจได้ โอ้ ใครโดนข่มขืนอยู่วะ
เสียงร้องแบบ อืม
ลองแบบใครก็ได้ อย่าเข้ามาไม่ใช่ผิด
อืม
โอเคผมถือ S ผมเสือ P226 ไว้ก่อนแล้วกันขนาดนี้ มันจะมีเสียงอะไรบางอย่าง ทำไมมันมีของอยู่ในนี้วะนี่ยังกับเป็นคลังเก็บของกันเหรอ
อืม
ก็น่าจะใช่
ไหนไหนมีอะไร
ป่ะแบบไม่ใช่ผมกด investigate เฉยๆกด investigate ดู
อ๋อ นี่มันไม่มีกดทอนเหรอวะจำได้มันไม่มีปุ่มทอนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ปุ่มทอนทำท่าเหรอมีด้วยเหรอ
นี่
ผมจำไม่เห็นได้เลย
หรือว่ามันใช้ได้แค่ในเมอร์เซอร์วะ
เออไม่รู้ดิ อ๋อผม อ๋อนี่ไงได้ของผมกด L3 R3 อ่ะเนี่ยคุณภูมิผมเนี่ย ฟิลวิก
อ๋อ
เป่า อืม
L3R3 มันคือปุ่มไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เขามาจากทีมอัลฟานี่หว่าเราช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้ว
อ๋อ
Come on
อ๋อ ALT อ๋อของคีย์บอร์ดเป็น ALTX
อ๋อ alternate X เนาะเดี๋ยวกดดูอ๋อโอเคเออเหมือนกัน
อ๋อทางนี้ดีกว่าแม่งหาทางไม่เจอมืดเกิน
คุณภูไม่ได้เปิด map นะคุณภูแบบเล่นแบบสมจริง
ไม่ได้เปิดแบบมันเกะกะ
อ๋อเกะกะพอดีผมเปิด map อยู่ตลอดเพื่อจะดูเส้นทางด้วยในตัวปะหนึ่ง ถ้าผมจะไม่ผิดอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ
อ้าว
เรายิง
เฮ้ยตื่น ตื่นแอน
ตื่นเถอะอะ
เฮ้ย เคลียร์
เคลียร์ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ตอบสนองเคลียร์
เดี๋ยวเดี๋ยว เราทำ CPR งั้นเหรอ
เออ
ช็อต CPR อย่างนั้น
ไม่ตอบสนอง ไม่ตอบสนองอีกรอบนึง เคลียร์
เคลียร์แล้วก็ดังตูมเป็นว่าดังตูม
ไม่ไหวแอด ไม่ไหวแอดเราเสียเขาไปแล้ว
เราเสียเข้าไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ยก็นะ เอ๊ะเหมือนผมจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นี่หว่า นี่ไง อยู่บนนี้
ยิงเลย
ปิ้วโอเค
เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบลืม
เรายิงเพื่อเอาแต้มเพิ่มไม่ใช่หรอก เราพูดเก็บเลยฮะ
อังอัง อัง
Okay.
พเลียดพเลียบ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  <laughs> โทษ
<laughs>
มีการส่งคืน <laughs> ส่งคืนด้วยไฟฟ้า
ตีด้วยฟ้าเลย
Hell happened in
Shock therapy
shock therapy เยี่ยมมากมันเกิดแมวอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย โอ้มีน้ำเมือกดำเต็มหมดเลยสงสัยโดนปลาหมึก กินปลาหมึกเยอะไปหรือเปล่า
เห็นในนี่ไงไอเมนูไอ้นั่นน่ะปลาหมึกสดของเกาหลีอ่ะ
Hey,
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นเหรอ
who did this?
เออปลาหมึกสดไง
เฮ้ย ใครทำอันนี้
They attacked us.
บางอย่างจู่โจมเราเออวิ่ง
มันเป็นผู้ชายที่ใส่ชุดช่างสีฟ้า
Setup?
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดชาติสีฟ้าเดี๋ยว
เออ
ก่อนนะ
มันรูดซิปลง
มันเป็นการจัดฉากเหรอ
แล้วมันก็บอกว่า
มันอะไร
Data regarding the deal.
มันเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการ ตกลงซื้อขายกัน
From their computer.
ผมดาวน์โหลดข้อมูลมาจากคอมพิวเตอร์พวกนั้น
Oh, you gotta get it.
คุณต้องเอาไปให้กับศูนย์บัญชาการ
Hey,
เฮ้ย
hang in there.
ทำไว้ก่อนนะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
ไปนึงกินน้ำอยู่
เอาไอ้น้ำอยู่โอเค
But they ran away.
ฉันเห็นใครบางคนหนีไปแต่มันหนีไปแล้ว เดี๋ยวนะปืนที่ผมถืออยู่มัน P226 ไม่ใช่เหรอ
Kirk, do you copy?
มันไม่แมทกัน
เดี๋ยวนะเคยได้ยินไหม
We've got the data.
ได้ข้อมูลมาแล้ว
Alpha team is down.
ที่บาฟ้าล่วงแล้ว
Away.
เออวิ่งหนีไป รับทราบ โอเคส่งข้อมูลมาที่รถ จากยานพาหนะอยู่ใน โรงเก็บข้างล่างรับทราบ เอาไงมองหน้ากันอย่างนี้ทำไม
อืม
<laughs> มองหน้ากันอย่างนี้มีปัญหากันแล้วกัน
อ่ะเอาไว้เอาไว้
Shock therapy
เฮีย
เคลียร์
เฮีย
ยาสระผม
นั่นมันเคลียร์
เคลียร์ <laughs> ก็เคลียร์กันไม่ใช่เหรอ เราไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับผมบอกไปก่อน
สปอนเซอร์อะ อยากให้มีเหมือนกันนะ
นั่นสิ
อ้าว เล็งไม่ถูกโอเค
subscribe เราไม่สูงขนาดนั้นเราไม่มีสปอน
ลงมาแล้ว
แต่เราก็ชอบดื่มสปอนเซอร์นะไม่ใช่อะไรผิดผิดผิด คนละน้ำกันขอไป
ชามะลิเดี๋ยววะ
ชามะลิ
ชอบหลังนี้กินชามะลิ เฮ้ย
เยี่ยมเลย ชามะลิผมก็ดื่มบ่อยนะ ปั๊มปั๊มปะลำปั๊มอะไรวะปืนพกคุณน้ำพุเอาปืนพกไปบ้างก็ดีนะกระสุนปืนพกเนี่ย
อ้าวเออว่ะเอามาเลย เยี่ยม
คุณน้ำพุไม่แทบไม่มีเลยเอาไปกันหนึ่งจุบ ของผมมีปืน3กระบอกเนี่ยคุณน้ำพุมีกระบอกเดียว
เดี๋ยวข้างหน้า HQ ก็วางไอ้นี่ไว้ให้ไง วางกล่องไว้ให้ไง supply
Supply box เยี่ยมมาก
มันจะไม่ลุกใช่ไหมอย่าลุกนะมึง
ไม่รู้เหมือนกันทั้งขนาดนี้เป็นห้องเตาไฟห้องหลอม
ห้องไฟ
แต่มันเปิดแล้วเขาเปิดไฟเนี่ยเห็นไฟเขาเปิดอยู่
อือฮึก็ดี
ทางนี้มันดูล้มลงง่ายๆเนาะ
เอ้ยแป๊บนึงสงสัยว่ะ โอ้
คุณฟูคิดเหมือนผมเลยอะ คุณฟูคิดเหมือนผมเลยเมื่อกี้ผมกำลังจะยิงเลย
ได้เรื่องเลยวะ
คุณฟูยิงก่อน
กูกำลังคิดอยู่นะ
คุณฟูคิดเหมือนผมว่าแย่จริง
เดี๋ยว ถ้าสมมติว่ากำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมติมันยังไม่เกิดเรื่องมันจะยิงได้หรือเปล่าวะ สรุปแม่งได้โอเครู้เรื่อง
ยิงได้ยิงได้แล้วก็ยิงแล้วเราก็รู้เลย รู้แล้วรู้เลย
รู้เรื่อง
เราได้กุญแจแล้ว
อ้าว กุญแจ
เตาหลอม
Come on, come on.
นะ
ฟิลวิท
มา รีบไป
ไปฮะเรารีบไปกันดีกว่าก่อนที่ชีวิตเราจะหาไม่กว่านี้
เราจะมียาอยู่ใช่ไหม อย่าลุกนะมึง
จะมี first aid อยู่อันหนึ่ง
โอเคก็ยังดี
ไม่เป็นไรฮะถ้ามันลุกเราเองก็จะเหมเมินหน้าเมินหน้าหนีมัน เพราะมันมองหน้าเรา คนพูดก็ได้บอกว่าคนละลุก
อะไรวะนั่น เออ คนละลุก
เสียบกุญแจ
หนึ่ง
เสียบกุญแจมันยากอะไรทำไมต้องเสียบแบบใจเย็นขนาดนั้น
ลมบัน เอ้าก็มันไม่
What the hell is that?
มันไม่มีไงมันไม่มีอะไรมาไงแต่ตอนนี้มันมาแล้ว
นั่นมันอะไรวะนั่นนะ แล้วทำไมไม่รีบใส่กุญแจทำไมเราดูอะไรอยู่
พยาธินะ
มันคือหนอน
พยาธิ
พยาธิก็ไม่ผิดเนาะ
แม่งขยะแขยงไหมวะหนอนแหละ
นั่นสิ
That's what got Alpha Team.
เออผมคิดว่านั่นแหละไอตัวที่จัดการทีมอัลฟาเนี่ย ไม่ผิด กระโดดตบสิคะรออะไร ขนาดนี้คุณพุเราต้องหนีแล้วไม่งั้นชีวิตจะหาไม่มากกว่านี้ ง่ายๆก็คือหันหลังแล้วก็วิ่งเลย วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆแล้วถังที่คุณพุยิงไปหายไปแล้วด้วย
เออไม่เป็นไรล้มถังนี่เลยล้มตรงนี้เลยล้มนี้เออนั่นแหละ
แล้วถังชื่อว่าฮาตาริด้วยนะถังคือพัดลมเหรอ
ถังยี่ห้อเลยวะ
ยี่ห้อฮาตาริเนี่ยมันเป็นชื่ออยู่
มา มา
มาสิมาสิ ประตูปิดด้วย มันทำให้เราโง่เพราะเราศัตรูปิด
ไม่น่าใช่วะ
ก็นะมันเกินไปเอาไปเลย คุณพูยิงมันไปยิงมันไป กระสุนคุณพูมีเป็นร้อยกว่านัดยิงไปเลย
ว้าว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 
มันไปหาคุณพูยัง
มาแล้วมาแล้ว
คุณพู
เอาละเอาละเอาเร็วเร็วเลย
อย่าไปไม่ได้ของผมถ้าผมไปใกล้เกินเดี๋ยวมันหันหลังมา โอเค
เอาเร็วเร็วเร็วปิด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 
โอเคประตูกำลังปิดโปรดระวัง ตืด
ระเบิดเพลิง
ตืด ประตูกำลังปิดแล้ว มอดไปหนึ่งที
เป็นไงสุกยัง
สมกับเป็นเตาหลอม อ้าว
เป็นไง
ครั้งเดียวสุกเลย
อ้าวได้เหรอ ยังยังยังเอาแล้วไงอ่ะ
ยัง never mind never mind never mind คุณพูดถอยออกมา ผมว่าคุณพูดก็ถอยออกมาเมื่อกี้เพ <laughs> ราะเมื่อกี้ผมเห็นกำลังมันกำลังจะปาอะไรใส่
Fire in the hole
ไฟโน ระเบิดมือได้ผลด้วยเหรอ
ไม่น่าได้ผล
เอาไปเลยปืนพก ผมมี P226 ไม่ต้องกลัว มันขายไปแล้วคุณพูระวัง
เอ๊ะไปไหนละ
ผม standby ผม standby รอ
แต่ standby ไว้รอ
ผมพูดเรียกมันนิดนึง
เฮ้ยแขนขาดไปดิ
ผมกลัวว่ามันจะผุดมาหาผมเหมือนกันเนี่ย มันคลานไปแล้วไปเลยโอเคกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยกดเลยกดเลยกดเลย
มันดึงช้า ประตูกำลังปิดกรุณาถอยออกมา
ไหวชิว
บัม ครั้งที่สอง แม่
ไหนสุกหรือยัง ดูสิ
อาจจะยังอาจจะนั่งอีกสักรอบหนึ่งหรือเปล่าเพื่อความอินดี้
กลิ่นหอม
ปกติต้อง 3 รอบ
กลิ่นหอม เฮ้ยสุกแล้วเนี่ย
นั่นมาใหม่เยี่ยม
คริสปี้
คริสปี้ครีม โดนัทโทษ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 
ไม่น่าใช่ มันโดนัท เอาอีกแล้วเนี่ยไปรับมาอีกแล้วเนี่ย
แม่ไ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 ด้รับไม่ได้รับ
แอบไปรับมาอีกแล้วเหรอฮะเนี่ย
ไม่รับเลย
แอบรับมา
ไม่รับไม่มีคุณฟูของผมแค่200 sub จะมีได้ไง
แอบไปรับมาก็ไม่บอก
ผม200 sub ถ้ามีก็ดีฮะ
กรอบนอกนุ่มในเลย
แม่
ไป
เยี่ยมไปเลย
เสียบกุญแจ
ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าหากผมอย่างนี้มันจะนี่ไหมไม่โอเคไม่เหมือนกับภาคนู้น
ไม่
โอเค
<laughs>
ไปอยากรู้เฉยว่ามันเหมือนภาค6หรือเปล่าลูกซองที่ยิงกระเด็นได้เนี่ย
เปิดประตู อันนั้นก็น่าจะแรงไปหน่อย ไม่ตื่นนะอย่าตื่นนะ
โอเค
โอ้ เยี่ยม
อืม
ขอสักอันแล้ว
คุณภูเอาไปเลยกันหนึ่งเพราะคุณภูต้องใช้เยอะกว่าผมอะคุณภูมาเต็ม100
นั่นแหละ
นัดนี่
โอเค
โอเค แล้วก็อันนี้
เติม
ชึบ ปิ้วโอเค
อ๋ออยู่ตรงนั้นนี่หว่าลืมไปเลย
อืม ลืมไปเลยไม่เคยมีคาบ เพราะ
แต่รับมาอีกแล้วรับมาอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไปเรียนไม่ได้ไปเรียน ลืมไปเลยว่าเคยมีคาบไงคาบเรียนเออ
อ๋อ รับมาหลายเจ้าเนี่ย
อย่างนั้นเลยนะแม่ถ้าผมรับมาก็ดีสินั่นคือประเด็น
<laughs>
เฮ้ยกล้องวงจรปิด อ้าวมันกล้องวงจรปิดไม่ใช่เหรอมันไม่ควรจะใช้ได้นี่มันปิดไปแล้ว
Let's go.
ไปกันเถอะ อืม
เขากำลังนั่งคิดกันอยู่ว่าคืนว่าเย็นนี้กินข้าวไหนดีไง
Got it.
น่าสนใจได้ละ ไปดาวน์โหลดข้อมูล
What was that thing?
ตัวนั้นมันตัวบ้าอะไรนั่นอะ
POW that scumbag Irving left behind to set us up.
POW ที่ไอ้บ้าเออร์ วิงมันทิ้งมา ให้เราเพื่อที่ จะจัดฉาก
Considering what it did to Alpha Team,
จากดูจากที่มัน จัดการทีมอัลฟาแล้วก็
I think we're lucky to still be breathing.
พวกเราโคตรโชคดีเลยที่เรายัง มีหายใจ
Only we could have gotten there sooner.
ลมหายใจอยู่
If we had,
<laughs> ถ้าเรา
we'd probably be dead too.
มาเร็วก่อน นะ ถ้าหากเรามาถึงก่อนแล้วก็เราคงจะตายพร้อมพวกเขาอะ ก็จริงนะ
Chris to HQ, do you copy?
คิดเรียกศูนย์ได้ยินบอ ที่นี่ศูนย์งานดีมากแล้วเราทำการวิเคราะห์ข้อมูลทันที
This whole town's gone to hell.
เมืองทั้งเมืองนี่กำลังนรกไป
The people here are acting like those Ganado detailed in the Kennedy report.
แล้วคนแถวนี้มันจะกลับเป็น พวกกนาโด ข้อมูลที่มากับ ที่รายงานที่เคนเนดีเคยบอก
And aside from that,
มา
there's something new, something we've never encountered before.
และมากกว่านั้นมีอะไรบางอย่างที่ ใหม่มีบางอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
Our transportation has been taken out too.
ตอนนี้รถของเรา ถูกทำลายไปแล้วต้องการอัปเดตข้อมูลเหมือนรายละเอียดภารกิจยังเหมือนเดิมจับกลุ่มเออร์วินได้เป็นภารกิจหลักสำคัญสุดเราเชื่อว่าเขาจะหนีไปที่โรง
Requesting a mission update.
Wait,
กุจรน้ำ เอาไปที่เหมืองที่ตรงทางสถานีรถไฟเราเหลือแค่สองคนเองนะเราจะทำได้ไง
we're the only two left. You want us to go in there alone?
ทีมเดลต้าถูกส่งออกไปแล้วกำลังไปเพราะเขาจะไปช่วยพวกคุณไปถึงตำแหน่งหนึ่งเพื่อ จะจับกลุ่มเอลวิงแต่ว่าเราไม่ได้ผมขอย้ำภารกิจยังเหมือนเดิม
Wait, we can't!
เราจะไม่สามารถปล่อยให้เขาหนีไปได้กรุณาไปที่เหมืองที่อยู่ทางสถานีรถไฟขอให้โชคดีนี่บ้านบ้าจะชัดเลย
This is insane!
Ever get the feeling you're expendable?
เฮ้อ ก็เคยคิดไปว่าเราตัวเองเป็นเหมือนกับหมาที่จะถอนตอนไหนก็ถอนได้อะ
อืม
ก็เป็นเหมือนหมาบอยกระดานแหละก็แค่ จะเอาออกก็เอาออกไปเลย หมาก expendable
เหมือนที่โซลิดัสบอกไง
ก็นะ แล้วผมได้
เหมือนที่โซลิดัสบอกไงว่าอะไรวะ อะไรนะหมากบนกระดานมันไม่สามารถเป็น player ได้ไง
ก็จริง แล้วผมได้ A บ้าจริงครับผม accuracy C ยิงไม่ได้ จะบ้าตายชีวิตฉัน บ้าจริง
ไป
โอ้ยโอ้ยลืมปิดคลิปปะโถโอเค
ปิดคลิปไป
ไว้เจอกันใน chapter 1-3 มาแต่วันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย